สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องพ่อตาย ปฐมกาลบทที่ สี่สิบหก ข้อ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ก่อนที่เราจะไปตรงไหนกันนะครับ เรามาดูคอมเมนต์เมื่อวานก่อนนะครับ ผมให้แชร์มาสิ่งที่ได้รับนะครับ ปรากฏว่าคุณฮันนี่บอกว่าไม่รู้จะตอบสนองยังไงครับ ตัวเลขลูกใครเมียใครเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็คุณเอวิภาบอกว่าน่าสนใจเกี่ยวกับตัวเลขนะว่าพระเจ้ามีรายละเอียดของพวกเรานะครับ แล้วคุณฮันนี่ก็บอกอีกนะครับ ขอพระเจ้าทรงอภัยนะครับ อภัยเรื่องไม่ได้ตอบคอมเมนต์หรือเปล่าครับ แล้วก็คุณสันนิลักษณ์นะครับ บอกว่าตัวเองสมาธิสั้นนะครับ อ่านสองบรรทัดแรกก็ขอพระเจ้าทรงอภัยแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมอยากจะให้เราดูเรื่องเมื่อวานนี้เพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ สำหรับเราลองดูแค่ลำดับชื่อลูกนะนะครับ จริงๆลูกเนี่ยจะต้องเป็นรูเบนถูกไหมครับ เรียงลำดับนะ แต่ว่าพระคัมภีร์เขาเรียงลำดับตามคนนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มต้นที่ลูกของ นาง คนพี่นะครับ ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อไปละ นะครับ ลูกของเลอาก่อนนะครับ เราก็เห็นว่าเขาเริ่มจากคนที่หนึ่งรูเบนนะครับ เห็นไหมครับ ข้อเก้านะครับ แล้วก็ข้อสิบซิเมโอนนะครับ ข้อสิบเอ็ดเลวีนะครับ ข้อสิบสองยูดาห์ แล้วจริงๆก็ต้องเป็นลูกของคน ของคนใช้ของน้องสาวนะครับแต่ว่าเขาก็เรียงต่อไปนะครับ ก็คืออิสาคาที่เป็นลูกของ นางเลอาอีกนั่นเองนะครับ แล้วก็ เซบูลุนนะครับ เป็นลูกของเลอาทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วก็ยังบอกว่ามีดีนาลูกสาวนะครับ มีชื่อขึ้นมาด้วยนะครับ ธรรมดาไม่มีชื่อลูกสาว แล้วก็ถึงมาที่ ลูกคนใช้นะครับ ก็คือกาดนะครับ อาเชอร์ นะครับ แล้วก็บอกไว้ว่าคนนี้เป็นลูกของสินปานะครับ เสร็จแล้วถึงจะมาที่ราเชลนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนแซงหมดเลยนะครับ แซงลูกของ คนใช้ของราเชลนะครับ ก็มีลูกของนางราเชล โยเซฟ เบนจามินนะครับ แล้วถึงไล่ลงมาที่ข้อ ยี่สิบสาม ก็ถึงจะเป็นดานนะครับ นัฟทาลีนะครับ นี่ก็คือนางบิลฮานะครับ ดังนั้นเราเห็นลำดับของการเรียงนะครับ แล้วเราก็เห็นจำนวน หรือมีอาจจะมีอย่างอื่นถ้าเกิดคุณดูนะครับ ดังนั้นมีโอกาสนะ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งง่วงนอนครับ สนใจกับรายชื่อหรือตัวเลขคุณจะได้รับพระพรอีกหลายอย่างนะครับ นั้นวันนี้เราจะ กลับมาดูพระคัมภีร์ ที่ สี่สิบหก ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ นะครับ พ่อตายนะ ก่อนอื่นให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันจากพระวจนะพระเจ้าตอนนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับ คุณลองดูพระคัมภีร์ตอนนี้นะ ยาโคบให้ยูดาห์ล่วงหน้าไปหาโยเซฟนะครับ ล่วงหน้าไปหาโยเซฟเพื่อจะนำไปยังโกเชน และพวกเขาก็มาถึงดินแดนโกเชน โยเซฟจัดรถของท่านไปยังโกเชนรับ บิอิสราเอลบิดาของท่านพอเห็นบิดาท่านก็กอดคอบิดาไว้ร้องไห้เป็นเวลานาน อิสราเอลพูดกับโยเซฟว่าพ่อตายได้แล้วเพราะพ่อได้เห็นหน้าเจ้าแล้วและเจ้ายังมีชีวิตอยู่ครับ เห็นไหมครับถ้าคุณอ่านว่ามีแค่นี้ครับคุณ ได้ข้อคิดไหมครับ พ่อบอกว่าพ่อตายได้แล้วครับ แต่ว่า ถ้าคุณ ไม่ได้คิดอะไรสะดุด นิดนึงเลยนะคุณจะคิดคำว่าพ่อตายมันหมายความว่าอะไรครับ ใครกันครับที่ ถ้าเกิดพ่อตายก็เท่ากับ มีประโยชน์กับเขาครับ คิดไม่ออก <laughs> ใช่ไหมครับอ่ะผม ไม่ถามแล้วนะครับ ให้เรามาดูใหม่อีกทีคุณดูพระคัมภีร์พูดถึงชื่อคนก่อนเลยนะ ก็คือว่า ยาโคบให้ยูดาห์ล่วงหน้าไป ทำไมต้องเป็นยูดาห์ครับ คุณจำคำสัญญาของยูดาห์ได้ไหมยูดาห์สัญญากับพ่อว่าไงครับ ถ้าเกิดไม่พาน้องกลับมา ใครจะรับผิดชอบครับยูดาห์จะรับผิดชอบกับพ่อระยะเวลาเท่าไหร่ครับ ตลอดชีวิตของของใครครับของพ่อถูกไหมครับ ผมจะรับผิดชอบกับพ่อตลอดชีวิตนะเขาบอกเลยนะ ดังนั้น เมื่อพ่อตายเป็นไงครับ ยูดาห์ก็ไม่ต้องรับผิดชอบแล้วไงครับ เป็นไงครับคิด คิดออกไหมเรื่องนี้นะครับหมายความว่าถ้าพ่อตายนะครับถ้ายูดาห์ต้องรับผิดชอบนะการที่พ่อตายเนี่ย ยูดาห์ก็เป็นไทแล้วถูกไหมครับแต่ว่าเรื่องนี้โอเคคุณอาจจะรู้สึกว่าแหมใครจะไปคิดอย่างนั้นใช่ไหมเรากลับมาดูใหม่ครับยาโคบนะเป็นคนให้ยูดาห์ล่วงหน้าไปนะครับ แสดงว่าตอนนี้ยูดาห์เป็นทูตสันติภาพเลยนะเป็นคนที่ไว้ใจแล้วครับเป็นคนที่พ่อรู้ละว่าใช้งานได้นะครับ และยูดาห์ได้ปรับปรุงตัวแล้วนะยูดาห์ได้รับผิดชอบยูดาห์ได้ยอมเพื่อที่จะแลกกับน้องนะครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่เขาได้ไถ่โทษมานะครับแล้วก็เขาก็คงไม่ได้ต้องการให้เห็นพ่อตายนะครับแต่ว่าวันนี้พ่อบอกว่า พ่อตายได้แล้วเพราะพ่อได้เห็นหน้าโยเซฟแล้วนะครับ แต่ว่าพ่อยังอยู่อีกนานนะเห็นว่าโยเซฟยังมีชีวิตอยู่นะครับวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเห็นเรื่องนี้ครับว่าบางทีนะครับ บางทีประโยชน์ผลประโยชน์ของอะไรบางอย่างก็ทำให้ สิ่งที่พระเจ้าทรงให้เกิดขึ้นนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้ผลประโยชน์เหล่านั้นครับ ก็คือว่า ถ้าสมมุติว่า ยูดาห์ไม่สามารถจะรักษาสัญญาได้หรือว่าตั้งแต่รูเบนจำได้ไหมครับ ให้พ่อฆ่าลูกสองคนได้เลยนะครับ พ่อไม่จำเป็นต้องฆ่าลูกเขานะครับ และเขาก็คีปสัญญาไว้เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักษาสัญญาครับ ดังนั้นแม้ว่าจะเป็นรูเบนหรือยูดาห์ไม่จำเป็นต้อง กังวลใจเรื่องน้องจะกลับหรือไม่กลับเลยนะครับ แต่ว่า point ของมันก็คือว่าเมื่อคนใดคนหนึ่งได้สัญญาไว้ เมื่อมนุษย์ได้ ทำสิ่งที่ตัวเองพยายามสัตย์ซื่อกับ ชีวิตเมื่อเรามารู้จักพระเจ้าใช่ไหมครับ เราสัตย์ซื่อกับสิ่งที่พระเจ้าให้เรา แล้วก็กับคำพูดรักษาสัญญา พระเจ้าเองให้เราไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องพวกนี้เลยครับ แม้กระทั่งรูเบนเองนะครับ ถ้าเขาเป็นคนสัตย์ซื่อจริงเขาต้องได้พระพรสองเท่านะครับ ลูกเขาทั้งสองคนก็จะต้องไม่ตายแล้วก็ได้รับพระพรนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเขาไม่สัตย์ซื่อนะครับ เขาได้ทำผิดและพ่อก็ได้ ลงโทษเขาด้วยการ เขาไม่ได้รับสิทธิบุตรหัวปีนะครับ กลายเป็นลูกโยเซฟ คราวนี้มาถึงยูดาห์ครับ ยูดาห์ได้ล่วงหน้าไปก่อน แล้วก็ถึงแม้พ่อจะตายได้แล้วครับ แต่ว่ายูดาห์ก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้ครับ และยูดาห์เองกลับเป็นคนที่ทำให้พ่อรู้สึกมีจิตใจแช่มชื่นขึ้น คือการรักษาสัญญา นำน้องกลับมาถึงบ้านด้วยความปลอดภัย ในขณะเดียวกันเป็นคนที่ล่วงหน้าไปก่อนที่จะพาให้ครอบครัวกลับมาเจอกันอีก และในที่สุดโยเซฟก็ไปหาบิดาใช่ไหมครับ เจอกันจัดรถไปรับนะครับ แล้วก็ พ่อก็คือยาโคบได้พูดกับโยเซฟว่าพ่อตายได้แล้ว โล่งอกแล้วครับ ดีใจแล้วครับ พระเจ้าทรงรักษาสัญญาและเขาได้กลับมาเจอลูกเขาอีกครั้งหนึ่ง ความจริงแล้วมันมีอีกหลายอย่างนะครับ ที่คุณสามารถดูในเรื่องนี้ได้ก็คือว่า ยูดาห์เป็นคน ให้ น้องชายเหมือนช่วยชีวิตก็จริงแต่ขายเขาไปเป็นทาสนะครับ กับอิชมาเอลก็คือกับคนที่ เป็นลูก เป็นลูกคนที่สอง จริงๆเป็นลูกคนโตของอับราฮัมนะครับ แต่ว่าก็คือกลายเป็นลูกที่ไม่ใช่ลูกพันธสัญญาคนอิชมาเอลใช่ไหมครับ แต่พวกเขาที่เป็นเชื้อสายของอิสอัค ยูดาห์เองกลับขายน้องไปให้กับคนเหล่านั้นนะครับ แล้วก็โกหกพ่อว่าน้องตายแล้ว วันนี้เป็นคนพาพ่อกลับมาเจอน้องมาพบนะครับ แล้วก็พ่อก็โล่งใจ แล้วก็สามารถที่จะ แก้ไขสิ่งที่ผิดในอดีต ขอพระเจ้าให้เราเห็นภาพนี้ครับว่าแม้ว่าเราอาจจะผิดพลาดมาในอดีตครับ เราอาจจะเคยเมื่อก่อนที่เราไม่รู้จักพระเจ้า เราผิดสัญญาเป็นคนไม่รักษาสัญญา แต่วันนี้เมื่อพระเจ้าทรงโปรดไถ่โทษเราและให้โอกาสเราแล้วครับ เรากลับกลายเป็นคนรื้อฟื้น ให้สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นนั้นกลับมาเกิดขึ้นจริง ทำให้ความฝันของคุณพ่อครับ หรือว่าความหวังที่ล้มเลิกไปแล้ว ได้กลับมาเป็นจริงอีกครั้งหนึ่ง และคุณพ่อได้มีความสุขมากครับ อิสราเอลจึงบอกว่าเขาสบายใจแล้ว เขาตายได้แล้วครับ เพราะว่าเขาได้เห็นหน้าลูกคนที่เขารักครับ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะสามารถเป็นคนนั้นครับเป็นทูตสันติภาพเป็นคนที่แม้อาจจะเคยทำอะไรผิดมาก่อนวันนี้ครับแต่สามารถทำให้คนอื่น สบายใจได้แล้วครับ ได้พบกับ สิ่งที่เขาขาดมานาน แล้วก็สามารถเติมให้เต็มได้คือการได้รู้จักพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราในเรื่องนี้ พระองค์เจ้าข้าเรารู้ว่ามีหลายอย่างในพระวจนะพระองค์ที่สามารถสอนใจในชีวิตของเราได้และขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราสามารถเก็บรายละเอียดได้ยินเสียงพระเจ้าที่จะพูดกับเราผ่านพระวจนะและขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราในชีวิตแต่ละวันที่เราเองจะเป็นคนนั้น ที่จะ เข้าไป รื้อฟื้นเข้าไปประสานเข้าไปแก้ไขสิ่งต่างๆที่อาจจะผิดพลาดมาในอดีตและเรารู้ว่าพระเจ้าเองจะเป็นผู้ทำให้สำเร็จในทุกอย่าง เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านครับมีอะไรคอมเมนต์มานะครับสวัสดีครับ